เป็นการเปิดศึกเกาเหลาข้ามช่องเพราะว่าเราโดนไปเปรียบเทียบกับบอลธนี
อ๋อ อ๋อครับเห็นเห็นเห็นบ้างครับผมเห็นบ้างฮะ ก็ ก็แปลกใจนิดหน่อยครับผมแปลกใจนิดหน่อยครับที่มีการเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับผมแต่ก็ไม่ไม่น่ามีอะไรนะฮะเพราะว่าส่วนตัวแล้วผมกับพี่เขาก็ เออไม่ไม่ไม่ได้ร่วมงานกัน <laughs> ผมก็เลยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
เห็นข่าวแล้วตกใจไหมคะมิ
ครับก็นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับตกใจเหมือนกันครับแล้วก็ผม ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ครับผมก็บอกว่าไม่ไม่ไม่น่าจะมีอะไรฮะ
ส่วนตัวรู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เคยเล่นบาสด้วยกันหรืออะไร
ไม่เคยครับไม่เคยเลยครับผม
แต่เราเห็นข่าวอย่างเหมือนประมาณว่าคนจะชื่นชมเรามากกว่าเขาทั้งที่แบบว่าเข้าวงการมาพร้อมๆกันแต่แค่คนละช่อง
อ๋อก็เอ่ออันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆนะครับผมแฟนๆที่ที่คอยเชียร์ที่คอยอะไรกันนะครับแต่ว่าผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นน่าจะเป็นการร่วมงานกันเป็นงานของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็เป็นมุมมองของแต่ละคนแล้วก็ต่างคนต่างทำงานอะไรเงี้ยให้คิดให้คิดแบบนี้ดีกว่าครับ
ยังไม่เคยเจอกันเลยเหรอ
ไม่เคยเจอครับไม่เคยเจอครับ
กังวลไหมคะถ้ามีข่าวเราจะเจอกันในงานอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่หรอกครับผมผมว่าเจอกันก็น่าจะทักทายกันธรรมดาเลยครับปกติฮะ
ต้องถามแฟนคลับเราว่ายังไงบ้างครับที่เราโดนเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีมาถามบ้างนะครับมีมาถามบ้างแต่ผมก็ บอกไปว่าไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ค่อยเอาเรื่องซีเรียสมามาใส่เราอยู่แล้วครับเขาบอกเอ้ยไม่มีไม่มีอะไรหรอกนะแล้วก็อาจจะเป็นแค่ข่าวเฉยๆหรืออะไรเงี้ยครับ
แต่เราแอบกลัวไหมเพราะว่าคนจับชงให้เราเกาเหลาคู่กันอะไรเงี้ยกลัวแฟนคลับเขาจะไม่พอใจเรา
อ๋อก็ งั้นก็ขอฝากบอกแฟนแฟนคลับของพี่บอมนะครับผมว่าเออมันก็เป็นของเรื่องงานของแต่ละคนนะครับแล้วก็ส่วนตัวไม่น่าจะมีอะไรครับผมน่าจะแบบปกติครับไม่มีอะไรฮะ
เพราะเหมือนตอนนี้กระแสเราคู่จิ้นก็เหมือนจะเปลี่ยนไป เหมือนจะเปลี่ยนคู่จิ้นเหมือนก่อนหน้านี้เรา
เออ
อ๋อ
เซฟานี่
มีแบบแฟนคลับกับน้องมะนาว
ครับผมครับผมมีมีแฟนคลับของผมกับเซฟฟานี่ด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็มีแฟนคลับของผมกับพิมพ์เพิ่มมาด้วยครับผมก็ขอบคุณครับขอบคุณเอ่อหลายๆกำลังใจครับผมแล้วก็หลายๆคนที่ชอบชอบทั้งผมกับเซฟฟานี่แล้วก็ชอบทั้งผมกับพิมพ์นะครับก็อยากให้ช่วยช่วยกันเชียร์ดีกว่าครับช่วยช่วยกันเชียร์ช่วยช่วยกันเป็นกำลังใจไปนะครับใครมีงานละครหรือว่ามีงานอะไรที่ ที่มีต่อไปหรือว่าที่มีเพิ่มขึ้นก็ช่วยกันเชียร์กันไปนะครับอย่างนี้ดีกว่าฮะ
แต่คนบอกว่าเราชื่อกับเซฟานี่มันจะดูแบบแจ้งเกิดกว่าแล้วคนชื่นชอบเยอะมากกว่าอะไรอย่างงี้
อ๋อก็ผมว่ามันแล้วแต่มุมมองครับแล้วแต่มุมมองแล้วก็ ฐานแฟนแฟนละครของแต่ละเรื่องเนี่ยก็ก็ต่างคนต่างต่างเป็นแฟนละครของกันและกันอะไรเงี้ยครับผมก็ผมว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรฮะ
อืมนี่บอกว่าเซฟานี่ส่ง คู่จิ้นคู่เดิมเรามันมะนาวสอนศิลป์อะไรอย่างเงี้ยมาจนมะนาวไม่มีคู่จิ้นแล้วเหลือเราคนเดียวเพราะเรามาคู่กับเซฟานี่
อ๋อไม่หรอกครับผมไม่หรอกครับก็ถ้าอนาคตมีมีมีช่วงที่ผมร่วมงานกับมะนาวก็อาจจะมีแฟนฐานแฟนที่ผมเป็นคู่กับมะนาวขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยครับผมอาจจะเป็นอย่างนี้มากกว่า
เหมือนเป็นคู่จิ้นเคมีสาธารณะเลยเนาะ
ครับก็
เล่นกับใครก็ได้
ผมผมว่ามันอยู่ที่บทครับอยู่ที่บทครับอยู่ที่ละครของแต่ละเรื่องครับเรื่องไหนที่เอ่อ ตัวละครแตกต่างกันไปมีความน่ารักที่แตกต่างกันไปฐานแฟนคลับก็แตกต่างกันไปด้วยฮะ
เซฟฟานี่เห็นว่าเราสนิทกันมากป่วยน้องป่วยแบบว่าบาดเจ็บเงี้ยเราก็ดูแลเป็นอย่างดีอย่างเงี้ยกลัวแฟนเขาจะมีหึงอะไรอย่างงี้ไหมครับ
อ๋อไม่หรอกครับไม่หรอกครับเพราะว่าผมกับเซฟเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแนวแบบว่าแกล้งกันซะมากกว่าครับส่วนใหญ่ถ้า แบบถ้าถ้ามีถามมีเป็นห่วงเนี่ยก็เป็นห่วงจริงแต่ผมก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าแสดงออกในทางที่แย่ๆกวนๆอะไรอย่างนี้มากกว่าครับผมจะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าหวานๆแบบเซฟไม่เป็นไรนะ <laughs> อาจจะอาจจะไม่ขนาดนั้นนะ
อย่างนางเอกที่เล่นกับมิกหลาย ๆ คนก็มีแฟนไปหมดแล้ว
ครับ
ไปมีแฟนหมดแล้วเราเป็นไงบ้าง
เขาค่อนข้างที่จะมีคนมองกัน
เออเราเป็นไงบ้าง
โอเคฮะโอเคฮะผมก็แสดงความยินดีด้วยครับผมปกติครับ
เมื่อไหร่จะมีคู่จริงครับ
ใช่
คู่จริงก็กำลังมองมองอยู่หาไปเรื่อยๆฮะไม่รีบครับไม่รีบครับผม
ต้องเป็นคนในวงการเหมือนเดิมไหมครับแบบเอ้ยเป็นคนในวงการ
ก็ส่วนใหญ่เราก็เจอแต่ในวงการนะฮะไม่ค่อยออกไปเจอข้างนอกเท่าไหร่ก็แต่ว่าเราไม่ค่อยซีเรียสครับเรื่อยๆครับ
สเปคยังขาวๆเหมือนเดิมไหม
ยังแพ้ความขาวเหมือนเดิมแพ้ความขาวเหมือนเดิมครับผม
ตอนนี้มีใครเข้ามาคุยหรือทำให้กระชุ่มกระชวยไหม
ตอนนี้ก็ก็มีบ้างครับมีบ้างครับก็มีแบบว่าเข้ามาแล้วก็ออกไปเข้ามาแล้วก็ออกไปก็เรื่อยๆครับผม
ยังไม่มีคนตัวจริงเหรอคะ
<coughs> ยังไม่มีครับยังไม่มีครับผมก็ก็ คุยกันแบบเป็นเพื่อนๆกันงี้ดีกว่าครับสนุกดี
ไม่เหงาเหรอคะ
ครับไม่หรอกครับไม่หรอกครับทำงานก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้วครับผมใช่
แต่ก็ยังโสดเนาะ
ยังโสดครับยังโสดฮะ